สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุกูสุคนจ้ามื้อนี้ แอปเปิ้ล ชาแนล กับนิคมสิพาพี่พาน้องมากิน แกงบอนใส่หมูสามชั้นเด้อจ้าพี่น้องกับหมกไก่หมกปีใส่ไก่เนาะเฮ็ดเองหมดเด้อจ้านี่พี่น้องนี่แอปเปิลอันนี้ก็ทำเองหมดนะคะ ก่อนสิไปกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอปเปิลในเด้อจ้า มาจ้าพี่น้องมาแซ่บๆนำกันข้าวเหนียวฮ้อนๆนึ่งใหม่ๆนี่กินข้าวแลงนำกันเด้อจ้าอืมเชิญเลยค่ะซดน้ำโกกๆก่อนจ้ะพี่น้องคุณนะหมูสามชั้นชิ้นบอนอันแกงโดนพอจ้ะมันก็เลยแบบอันนี้ก็ยุบเลยจ้ะพี่น้องเพิ่นก็กินจังซี่ล่ะจ้ะบอนบ้านเฮาจ้ะพี่น้องอืมหมูสามชั้นใส่ฮอดฟักทองจ้ะพี่น้องอืมหมกไก่จ้ะพี่น้องหมกไก่ใส่ปลีเนี่ยเอาอันนี้ออกข้างไว้ทั้งนี้ก็ได้จ้ะจ้ะพี่น้อง
แค่หมกไก่
ไก่จ้ะไว้ไหนก็ได้แก้วบองไว้ไหน
เห็นบ่ครับพี่น้อง
อืมแซ่บไปเลยจ้ะพี่น้อง อาหารอีสานบ้านๆเฮาจ้ะ แกงบ่อนอยู่หน้าบ้านแอปเปิลเด้อจ้ะบ่แม่นหน้าบ้านเซาเด้อจ้ะหน้าบ้าน หน้าบ้านเกิดไหมจ้ะ เพราะว่าพวกอัน ผู้เฒ่าเพิ่นเก่าไปกินกันจ้าพี่น้อง มันเกิดเองเนาะเธอเนาะ
ก็ครับ
เพิ่นบ่ได้ปลูกมันอยู่ไร่นา ตัดออกแล้วก็ บ่ตายเนาะ
ครับ
มันก็เกิดขึ้นมาอีก ก็น่านะจ๊ะ อืม เบิ่งเพื่อความเพลิดเพลินเด้อจ้าพี่น้องแอปเปิลก็ เฮ็ดได้ส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง เพราะว่ารายได้ก็บ่ได้หลายจ้ะเราก็ต้องแบบ หาอิหยังแบบอันนี้จ้ะพี่น้องก็เปลี่ยนเมนูให้พี่น้องอยู่เด้อจ้า
กินของกันมาเนาะ ของกันตามท้องถิ่นเนาะครับ
จำท้องหน้า พอดีป่ะพอดีนะ
ก็ดีครับ
ใช่แหละแอปเปิลซิมันก็เป็นเค็มๆอ่ะ มั่วกับบังหน้าได้ดิจ้าขอโทษแล้วล่ะ เพราะอันนี้ไปมันก็บ่เค็มจ้ะเนาะก็โอเคจ้ะ สดน้ำมันห่อนสวง ผัก เอามาประดับไปซื้อแล้วจ้ะ หมกหนึ่ง เดี๋ยวก็จะไปฝากป้าในโค้มพร้อมจ้ะ หมกก่อนโอ้ยอยากกินตรงนี้มัน ฝากนะ ตักสุดกินน้ำมันก่อนน้ำนัวมันได้จ้ะพี่น้อง อืม กินเลยจ้ะ น้ำนัว ชั่วจะได้กินจ้ะพี่น้อง
เฮ็ดตั้งแต่
ทำเห็ดหมกความเนาะ
ตอนแรก ครับ
ทั้งหมกทั้งอันนี้ไหมจ้ะพี่น้อง
ทั้งหมกทั้งอัน แกงบอน
แกงบอนนี่ก็ต้องมาลอกออกก่อนเลยจ้ะพี่น้อง แช่น้ำไว้ ลอกออก แซ่บเนาะ
ครับ
นี่คุ้มเพิ่นก็เคยกินแล้วเนาะแกงบอนเนาะ ที่เขาไปตัดได้ตอนนั้น หัวบ่อยู่หัว
เคยแกงอั่นสู่พี่น้องเบิ่งเทื่อหนึ่งแล้วครับ
แกงครั้งหนึ่งแล้วจ้ะพี่น้อง แต่ว่าแกงตอนนั้นบ่ใส่อันนี้เนาะ บ่ได้ใส่หมู แล้วมันก็บ่เปื่อยปานนี้ตอนนั้น อืมแกง จนเปื่อยจังเนาะ แมง ก็กินหมก สดกินนะเจ้าของ แอปเปิลอิ่มแล้วเด้อจ้ะ อืมแซ่บคักจ้ะพี่น้อง แซ่บอีหลีอีหลอจ้ะ อืมกินเก่งนะมึง แซ่บอ่ะ อืมไปเลยจ้ะพี่น้อง อืม อืมตอนหมูเจ้าของ เอาตอนหมูนะ เทิบอืม นี่ นี่ตอนหมูอ่ะ ตอนหมูแซ่บ กินง่ายหมกนี่ก็จะแช่ตู้เย็นไว้จ้ะพี่น้อง ไว้กินพรุ่งนี้เช้า ค่อยบ่ต้องซื้อเนาะกินจ้ะ ประหยัด <laughs> อิ่มกันแล้วจ้ะพี่น้อง
อิ่มกันแล้วเนาะครับพี่น้อง ครับ
โอเคเนาะจ้ะพี่น้องคลิปนี้ถ้ากินหมูม้ามกินบ่สุภาพผิดพลาดประการใด แอ้ปเปิ้ล ชาแนล ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อจ้าลาพี่น้องไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีจ้า